น้องไบรท์เติมให้สักเรื่องหนึ่งนะครับ หนังนอกกระแสพี่ชาย My Hero ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนหนังไทย ไปชิงรางวัลออสการ์ภาพยนตร์ต่างประเทศปีนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาตินะคะมีมติเป็นเอกฉันท์ส่งภาพยนตร์เรื่องนี้ พี่ชาย My Hero เป็นตัวแทนหนังไทยไปประกวดค่ะ เรื่องนี้เป็นผลงานการกำกับของคุณจอชคิมเป็นผู้กำกับชาวเกาหลีนะคะ มีโปรดิวเซอร์และผู้กำกับมือรางวัลอย่างคุณใหม่อโนชามานั่งแท่นโปรดิวเซอร์แล้วก็เขียนบทให้ เรื่องนี้เข้าฉายบ้านเราจริงๆ ตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะบอกเล่าเรื่องราวความผูกพันระหว่างพี่ชายที่ต้องดูแลน้องชายมาตั้งแต่เด็กพ่อกับแม่เนี่ยเสียชีวิตนะคะ แต่จะพ่วงประเด็นเรื่องกลุ่มคนรักร่วมเพศ แล้วก็การเมืองสอดแทรกข้อคิด แล้วก็การกระทำที่เสียดสีในสังคมปัจจุบันเอาไว้
ก่อนฉายในบ้านเราพี่ชาย My Hero คว้ารางวัลจากเวทีหลายเวทีมาก่อนหน้าแล้วนะฮะ
หนังต่างประเทศยอดเยี่ยมจากเทศกาลโตรอนโต 2015 เทศกาลหนัง LA Asian Pacific Film Festival 2015 แล้วก็เคยฉายในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเบอร์ลินมาก่อนนะคะ
ออสการ์ครั้งที่ 88 28 กุมภาพันธ์ปีหน้า
เชียร์กันนะคะ
พี่ชาย My Hero นะฮะเดี๋ยววันต่อๆไปจะไปถามผู้เกี่ยวข้อง
ของเราเข้าชิงค่ะ ค่ะ
เพราะหลายคนดูแล้วก็บอกว่าน่าประทับใจ
ครับ
ปิดท้าย